ปิดแผ่นฝ้าหลุมหนึ่งชั้น สเต็ปยกสิบสองเซนครับกับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องสุภสุคนครับมื้อนี้พามาปิดแผ่นนะครับปิดแผ่นฝ้าหลุมหนึ่งชั้นนะครับสเต็ปยกสิบสองเซนครับลุยกันเลยครับ แรกครับปิดแผ่นชั้นบนก่อนนะครับปิดแผ่นชั้นบนผมสิบ่ได้ถ่ายทำนะครับอันนี้ ลงมาปิดแผ่นถาดล่างแล้วนะครับถาดล่างก็ตัด สเต็ป ที่อยู่ปากหลุมที่อยู่ห้าสิบห้าเส้นนะครับงานนี้ แต่ว่าผมเผื่อแผ่นตัดหกสิบเส้นครับ เพื่อแผ่นหาเส้นนะครับเวลาดีดเต้ากรีดนะครับมันจะได้ง่ายนะครับแต่เกิดเราตัดเอาเป๊ะเลยบางที่ปูนผนังปูนอาจจะบ่ได้ฉากได้มุมมันก็จะ เฮ็ดให้เราเกิดการทำงานยากขึ้นนะครับ เวลาตัดแผ่นครับตัดแผ่นเผื่อออกมาสักห้าเซนนะครับจากนั้นเรา ต้องมาตีเตากรีดออกทีหลังเอานะครับจะได้ทำงานง่ายสะดวกนะครับอันนี้เริ่มปิดแผ่น ถาดล่างครับ โชว์เดี่ยวอีกแล้วนะครับงานนี้ว่าซะ <laughs> ลูกน้องไทยทำให้นะครับ ผลงานไทยทำให้ปิดแผ่นแล้วครับ จากนั้นมาตีเต้าครับตีเต้าแล้วก็กรีดแผ่นออกนะครับให้มันเป็นเหลี่ยม สวยงามนะครับให้มันเป็นเหลี่ยมคมขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญเช่นกันนะครับ เวลาเราตัดออกก็ตัดให้มันเป็นเส้นตรงดีๆนะครับอย่าให้มันคดเคี้ยวเรื่อยไปมาครับเวลาฉาบ มันก็สิได้เป็นเหลี่ยมตรงคมๆนะครับอ่าเป็นเหลี่ยมเป็นสันคมสวยงามนะครับ งานสิได้ออกมาดูดีครับผมเวลาตัดเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ ค่อนข้างสำคัญนะ สำหรับความคิดผมนะครับท่านอื่นคิดยังไงผมโมโหนะครับ <laughs> ตัดแล้วก็กรีดออกนะครับกรีดออกแล้วก็แต่งขอบเอาคัตเตอร์ขูดขอบแต่งขอบให้ดีนะครับหรือท่านใด สิเอากระดาษทรายแต่งขูดออกคัดออกก่อนก็ได้นะครับแล้วจังค่อยฉาบปิดผาครับ มันก็สิเป็นเหลี่ยมครับ จากนั้นนะครับเอาฉากจับลงมาครับ ให้มันได้ฉากได้มุมครับ จับฉากลงมาครับให้เป็นแนวตั้งแล้วก็เพื่อเข้าไปหนึ่งเซนครับ เพื่อเข้าไปเท่ากับขอบแผ่นนะครับเพื่อเข้าไปหนึ่งเซนครับ จับฉากแล้วก็ตีเต้าครับ ตีเต้าครับสั่งการครับ <laughs> ดีดเต้าก็ดีดบ่ตรง <laughs> ดึงออกมาบ่ตรงเลย จากนั้นก็ใช้อ่าเอ่อใส่ฉากด้านบนอ่าว่าผิดว่าถูกแล้ว ใส่ฉากด้านบนนะครับ ใส่ฉากด้านบนยิงให้มันตรงตัวซอยนะครับมันถึงจะดีนะครับ ถึงจะแน่นหนาครับผม ยิงฉากด้านบนแล้วก็ มายิงซีไลใส่ด้านล่างนะครับ ผมจะใส่เป็นซีไลนะครับมันเฮ็ดงานง่ายมันทำงานง่ายนะครับ ส่วนมากเพิ่นก็จะใส่ฉากกันนะครับ บ่เป็นหยังผมบ่ซีเรียสครับผมเอาซีไลใส่เลย มันจังตรงมันจังอ่า แข็งแรงดีนะครับความคิดผมทำงานง่ายพร้อม ยิงซีไลแล้วก็เอาแผ่นขึ้น ติดตั้งนะครับ แผ่นนี้เราตัดเพื่อเส้นหนึ่งครับ สมมุติสเต็ปสิบสองเส้นเราตัดสิบเอ็ดเส้นนะครับ สิบหนึ่งเส้นนะครับ มันจะพอดีครับ ก็กลายเป็นสิบสองเส้นเหมือนเดิมนะครับ สเต็ป ยิงล็อกน็อตคู่บนล่างนะครับ ยึดน็อตบนล่างครับ ยึดก็ประมาณนะครับ กะเอาครับ สามสิบ สี่สิบ สามสิบเส้นนะครับ ใส่ฉากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใส่ฉากอีกหนึ่งฝั่งนะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้หลายๆท่านได้ไปปฏิบัตินะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับ เป็นไอเดียนะครับ ท่านใดเฮ็ดวิธีใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกพูดคุยกันได้นะครับ แนะนำได้ครับผม บอกว่ากันครับ ใส่ฉากบนแล้วก็มาใส่สีลายด้านล่างนะครับ ผมจะใส่เป็นแนวตั้งนะครับ สีลายด้านล่างพลิกตั้งขึ้นมาครับ เอาแผ่นทาบประกบนะครับ เศษแผ่นมาทาบประกบเผื่อเข้าไปให้เสมอขอบแผ่นที่เราตัดไว้นะครับ จากนั้นก็นำแผ่นขึ้นติดตั้งครับ แผ่นสเต็ปหน้าตั้งสิบเอ็ดเซนครับ ที่เราตัดเตรียมไว้ครับ แล้วก็ยึดน็อตเข้าไปครับ มันจะยึดง่ายนะครับ เวลาใส่สีลายตั้งครับ มันจะเปลืองหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> อาศัยทำงานง่าย ของซื้อเองครับ ไม่ซีเรียส <laughs> ยึดน็อตบนล่างให้เสร็จนะครับ ด้านบนก็ยึดเข้าไปครับ ยึดเข้าไปเป็นหลุมสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ หลุม เราจะเอาขนาดเท่าไหร่ ยกขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นที่หกสิบเซนนะครับ รอบตัว เผื่อออกมาจากผนังหกสิบเซนรอบตัวนะครับ ปากหลุมจะเหลือเท่าไหร่ก็ช่างมันนะครับ ก็ดู ความเหมาะสมของห้องเราด้วยนะครับ ที่จะทำก็ดูความเหมาะสมว่า จะ ดึงออกมาประมาณเท่าไหร่ครับ ปากหลุมก็แล้วแต่นะครับ ความเหมาะสมจะได้ทำเสร็จจะได้ดูสวยงามนะครับ งานนี้เป็นงานโครงการนะครับ อยู่แถวพุทธมณฑลสายสี่ครับ เป็นงานโครงการทำด้วยกันมา หลายปีแล้วครับ กับเจ้านี้กับเจ้าของโครงการนะครับ รับโดยตรงเลยนะครับ เขาเห็นฝีมือเขาไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ขอบคุณเฮียนะครับ ที่ไว้วางใจทีมงานเรานะครับใช้งานอยู่ตลอดนะครับ งานมีงานก็จะให้ขึ้นตลอด งานออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ฝ้าหลุมสเต็ปยก สิบสอง เซนกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนที่คอยมอบกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมานะครับ ใครชมคลิปนี้จนจบก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆครับ